ชอบเสียงกบเสียงเขียดวะ งง เดี๋ยวหาของก่อน
อุ้ยถ้าเอายูริดูงี้เอาเมื่อกี้น่าจะเอายูริมา
ถือ
เสียดายจัง
ยูริต้นเกมไม่ต้องหาของถือพี่ไม่งั้นแบบ นั่นแหละหาของถือเลิศ มันปรับให้หม่นลงยังไงวะแต่ยูริผมไปเล่นผีใช่ไหมแล้วไปทดลองกับเพื่อนนะพี่ให้ถ่ายรูปใช่ไหมมันเป็นแบบ มันไม่ได้มัวมันไม่ได้แบบ
ยูริเขาจะ nerf แว่นมันไม่ใช่เหรอเอ้ยกล้องมันเนี่ย
ไม่เห็นเนื้อเลยพี่มันเป็นแบบยิ่งยิ่งมองไม่เห็นกว่าเดิมอะเอาจริง อุ้ยแม่
เหรอ
แม่บิวนะแม่บิวเป็นน้องด้วย
รู้ได้ไงว่าเขาเป็นน้อง
ไม่รู้
เขายังไม่ทุบประตูอ๋อทุบแล้ว
มันดูดตีอีเบลไม่เห็นมองไม่เห็นห้องโอเคนั่นแหละเลิศ เฮ้ย เดี๋ยวนะฉันเดินมาพันสายสิญจน์ขนาดนี้ไม่เห็นฉันเลยเหรอ อย่าพันไว้ก่อนไอ้เออนั่นแหละพันได้ละเอง มันปรับให้มันพันสายสิญจน์ได้ไกลขึ้นนะพี่ไม่เห็นพันได้ไกล โอเคได้แล้ว พันสายสิญจน์อยู่ ยังไงผีแม่งก็ต้องเดินมาติดมั่งอะ
คืออะไรวะเปิดเจอแต่ตะปูต้นเกมเนี่ยเสียเวลามากเลย
โอ้ยเนี่ยชอบกด skill check ผิดอีกแล้ว พี่ต้องเอาไปวางไว้หน้าพิธีแล้วแหละ
พี่มา มุดสิออฟมุดอีดอกทอง
อะไรก็ได้ไม่อยากเจอคุณคุก เอาจริงป่ะผมว่าจูตัวอื่นเป็นจูคุณคุกไม่เป็นพี่ตัวเดียวเอง
คนคุกแพ้ทางนิพา
แบบโซ่ อืม โอ้เนี่ยจุดธูปแล้วแม่งก็ชอบไปกดเดินแล้วแบบ เปอร์เซ็นต์มันหายวืบอย่างเงี้ย แล้วก็งงเหมือนกันว่าจุดธูปนี่มันจะยากยังหนาวะนานชิป โอเคพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ไปสวดไปหาของเลยแล้วก็ไป support เพื่อนไหม
พี่เอาเปิด พี่เอาเปิดสวดนะ
พี่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่สวดเอง
หนูไปหาของในวิธีก่อนนะ อุ้ยได้เข็มอุ้ยแม่มาอุ้ยเดี๋ยวเว้ยมึงตีกูโดนได้ยังไงวะเนี่ย
สวดนะ
สวดไม่ได้พี่มันมาหาน้อง
ไม่พี่อะสวดอยู่พี่สวดอยู่ตรงเครื่องนั้นแหละพยายามอย่าเอามา
อุ้ยอีเอาแต่ไล่ตีผู้ชายนิสัยไม่ดีเลย
ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้หัวเหมือนอยู่บนหัวฉันเลยวะ
อ่ะเนี่ย ใช่ไงอยู่หัวพี่ไงออฟมัน
อืม แล้วเสียงสวดคนก็เสียดสวดดังๆนะ
เดี๋ยว
ผีก็ได้ยิน
ผีไม่เป็นคนได้ยินอะไรเว้ย แล้วงงกับจิตวิทยาคนมากเลยพอผีมาไม่งชอบแหกปากไม่พี่งง
ไอ้เหี้ยออฟนี่ไปที่อื่น อืม
อียูริมึงถ่ายกล้องเล่นอยู่ได้ โอเคปักธูปอยู่พี่ พี่เปิดได้แต่ทุกกล่องใช่ไหมน้องเปิดได้ทูบทุกกล่อง เออ มาอีบิว
ผีอยู่นี่อ่ะ ผีอยู่นี่ ผีอยู่นี่
จะไปถ่ายรูป ฉันจะไปถ่ายรูปนางเบล
ผีหาไม่เจอ ผีหาคนไม่เจอ
ชมหน้า
เอ้า
ฉันจะไปถ่ายแกสัตว์สองช็อตดิ
จุดเออใครสวดอยู่ฝั่งนู้นปะ
เรื่อง ไม่สวดไม่มีใครสวด <laughs> พี่ต้องสวดแล้วแหละ
สวดไม่ได้อะผีอยู่บ้านสี่เหลี่ยม
พี่สวดไว เออเนาะ
อืม
เอาอีหามึงอะไรเนี่ยบอดแล้วค่ะ จงหลงตัวเดียวนี้เออนั่นแหละหลงตัวที่มึงอะสมน้ำหน้าเอาไปหนึ่งอีหนึ่งนี่
<laughs>
นี่แหละการแต่งตัวเหมือนกัน <laughs> กระเป๋าหัวเรื่องเหมือนกันหมดเลยพี่สกินด้วย ฝาแฝดนรก โอเคมันไปละเดี๋ยวสวดต่อ นี่ได้ไหวว่ะฟาดหน้าอีวิว
พี่สวดอันนี้ สวดต่อใช่ไหมน่ะ
เห็นพี่เอาเปิร์กสวดไปทุกคลิปเลยอ่ะพี่ชอบสวดเหรอ
ใช่ มันทำให้มีโอกาสได้ไฟกว่า
อ๋อ
เวลาจะไม่อยากสวดปุ๊บก็ได้ก็ไม่มีคนสวดน่ะเข้าใจไหมต้า
อืม
เอ้า แล้วอีนี่มาทำไมตรงนี้อีกโอ๊ย
ดีอะไร
อีเบลเนี่ยฉันต้องวิ่งมาฝั่งนี้อีกแล้ว
อ๋อ จริงไม่ชอบลากไปพิธีพี่อย่าเพิ่ง
โอเคพอ มาไปหาของไปหาของแล้วอุ้ยเชี่ยพี่มา
ขอเพิ่งก่อน ทำอะไรอยู่ฮะ อย่าอุ้ยอีมึงตีกูโดนได้ไงฮะอีควาย นี่ อ้าว ไม่มาแล้วเหรอบิวมาอยู่นี่นะมาไล่เราต่อสินั่นแหละ พี่ออก
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
พี่ออก อ้าวอีอุ้ยติดในตัดมาเลยว่ะ รวยสุยบอดไปเลย โอเคมันก็จะขอลานะเบลไม่อยู่แล้วใครจะไปอยู่วะ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เงี้ย โอเคเบลอยู่นี้พี่
สวดอยู่สวดอยู่พี่สวดให้อยู่
โตนะโมเมโสปตินะโมสุขโตติอสัญจินตา
ไม่มีใครเปิดของเลยว่ะ อีสองตัวนั้นก็ใช้ของพิเศษ
โอ๊ย
ยังไม่ดาบ คืองงมากนะเอาจริงดาบไม่ควรโดนเว้ยแต่ไม่โดน แต่ผีไม่ตีได้งง
ผีไล่พี่ เบลขอโทษ
เพื่อนมึงทำอะไรกันอยู่วะเนี่ยไม่สวนเลย
มันหาแท่นไม่เจอแล้วข้างบนมีแท่นปะพี่อยากได้ทูบอ่ะเพราะว่าตรงนั้นมีตะปู
ฉันต้องการเข็มหนึ่งนี่ทำอะไรพี่ชนะทำอะไรเพื่อนฉัน โอ้ยอีเดออกวิ่งไปละ
พี่ว่าตะปูทูบน่าจะอยู่ข้างบนวะ
กล้าเอาของไปโชว์เลย
เจอกล่องแล้วเจอกล่องแล้ว
มึงเป็นยังไงฮะต้องโดนละมึงต้องโดนกูสักทีละมึงต้องโดนแล้ว
จุ
นี่เนี่ย
กบ้านสี่เหลี่ยมได้ต้า
โอ้ยเอาไม่โดนเลยวะ What the fuck ดูดิกูเอ้าอย่ามาบังทางวอส
ไปบ้านสี่เหลี่ยมเอ้าใครจุด
จงหลง จงหลงตัว น้ำมนต์มาแม่นกว่าน้ำมนต์
สวดนะ
เขาไปหาอ๋อ อีนี่วิ่งเข้าหาผู้ชายตลอดเลยงงนะเออเอามันจะมุดท่อแล้วฉันก็รอปาก มาเลยเพื่อน จะถ่ายให้ อีนี่ตีผู้ชายเหรอฮะใส่ไม่ดูตีผู้ชาย
สวดอยู่สวดอยู่ไหวไหมไหวไหมดึงไปบ้านสี่เหลี่ยมอ่ะ เอามันมาอ้าอะไรแถวนี้ใครเนี่ย อีบ้า
ผมไม่ได้อยู่นี่นะผมอยู่ไอ้นี่จูอยู่นะ
แกนั่นแหละอย่ามาแอบแบล
รู้ได้ไงวะ
รู้สิก็มีคนเดียวที่เอาของมาสาดเล่น เอา แล้วก็สวดแตกอีก
ขอโทษพี่ผมไปกดไอ้เนี่ยไปนึงนะขอปรับเงียบนึง
เรียกผีมาอีก
เดี๋ยวอีดอกทองอะไรวะเนี่ย อะไรมันวิ่งมาทางอะไรวะ หยุดดิรำคาญ อ้าวของแตกเลยกู ไปแล้วพี่ไม่อยู่ละ เอาไม่อยู่ก่อน แต่ที่สวดไม่ได้ชาตินะแม่งไล่จี้ไปแล้วพี่ไป พี่ไปเตรียมตัวพิธีกันไป
ผีมันไล่พี่ไปจุดไปจุด
หาของตีผีได้เพื่อน มึงจะหัวร้อนไหนเดี๋ยวนี่แน่วายบอดสองรอบเลิศไปละ มีคนโดนต่อยมีคนโดนผู้ชายต่อยเป็นยังไงล่ะ
ไหนมันอยู่ไหนอะติ๊ก โอเค
โดนหนึ่งที
เจนมาแล้วค่ะเจนมาแล้วอีเบล
อะไรวะใจกูจะเปิดได้เลยนะมนเลยไม่ได้เดี๋ยวเอาปิดเอาเปิดดิ
ถ้าถ่ายรูปมันดิ
โอ๊ยโดนกู แม่งนี่หนีกูอีกเลิศไหม
โอ้ยตาย
โดนผีวิ่งหนี เอ้าก็บอกอาไปไหนวะนั่น
ตันนี้
มีคนกำลังบวกอยู่ข้างหลังฉันแหละ
โอ้ย
เอ้าอีห่าหน้าด้านเปิดกล่องต่อเป็นไงล่ะ ยังไงฮะรำคาญหน้ารำคาญ คนโอ๊ยคนอะไรน่ารำคาญมาก
<laughs>
ติดสายสิญจน์ไปเร็วๆอ้าวไม่ติดรอโดของยูริอยู่ อุ้ยนี่ เออนั่นแหละเอามาให้ เอาแตก
นี่ตายเลย
พี่ไม่ชอบตีสวนไหมพี่รำคาญมาก ตีแล้วมันก็ตีสวน
ฉัน MVP นะบอกเลย
ขอให้ไม่ใช่อย่างนั้น
จริงพี่ทำทุกอย่าง
เนี่ย
อืม
อี
ทั้งสวดทั้งทำพิธี เห็นไหม <laughs>